สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ส พาโชคกะ มาที่ดอนปู่ตายแล้วครับ มาตอนเย็นครับมื้อนี้มาเย็นอีก มาเช้ามาเย็นอยู่จั่งซี้แหละครับท่านผู้ชมเขาช่วงนี้กะ มาเกาะติดสถานการณ์ครับว่าแต่ละมื้อมันเป็นจั่งใดครับ ที่ศาลปู่ตากะ มื้อนี้ก็เป็นขึ้นบ้านใหม่ตอนเช้าก็มาขึ้นบ้านใหม่แล้วครับ ตอนเย็นก็มาเก็บตกครับท่านผู้ชมมาเบิ่งว่าพี่น้องเพิ่น ยังหลายบ่ก็มาเบิ่งแล้วพี่น้องก็มาเรื่อยๆครับ ผู้เพิ่นโชคดีครับเพิ่นก็มาเรื่อยๆ ครับ คือปู่เฮามีเหตุบังเอิญอยู่เรื่อยแหละครับเพิ่นมาเรื่อยครับ ไฟนิมิตให้คนถูกเลขถูกหวย นี่แหละครับ มี ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับปู่เฮาก็ได้ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม งวดนี้บางที่ปู่อาจสิเฮ็ดให้เฮาโชคดีก็ได้ครับ นี่แหละครับ ติดตามส พาโชคมาครับสิพาไปเบิ่งลานปู่ตา
อั่น เขาฉีดยาให้ไปพี่กับน้องไปกับยายน้อยสองคนเนาะ
อืม
พี่กับน้อง บัดนี้ไปฮอด ไปโรงบาลเขาก็เลยว่า มาสิฉีดยาให้ว่าซั่น ฉีดฉีดไปฉีดใส่หัวโปรตีนนั่นนี่สองเข็ม
ไปฉีดหยังอยู่หั่นน้อบัดนี้ฉีดยาในฝันน่ะ
เรียกว่า ก็เลยว่า เลขลางบ่ห้าสองคั่นดอก
โอ
อืม้
มีเหตุผลเนาะ
แต่ว่าก็ก็เคยฝันคิวอยู่
อ๋อ ห้าสองได้มาแต่ไสบาดนี้
ได้มาใส่กับฝันนี่เขาฉีดยาใส่นี่สองเข็ม
อ๋อ
โอ
อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับ
้
ก็บ่ได้ฉีดยังว่าได้ฝันไปกับน้องใหญ่
บ่ฝันฝัน ฝัน
อืม
ว่างวดว่างนึงกันฝันว่านกตกฟอกลงมาเนี่ยตัวหนึงกำ
ตกลง
เออ
ไว้เนี่ยเนี่ย
มาโอ้คือตัวน้อยแต่เนาะว่าซั่น
เออ หาหนึ่งต้น
นั่นแล้วเพิ่นบ่เอา
มือมือหา
บัดนี้ ยามมื้อแลงเลขออกแล้วก็เลยฝัน
บ่บ่ที่จริงแล้ว
อืม
มันเป็นจั่งซี้ คันเลขออกแล้วหมู่เราปองซะดิมันเป็นซั้นนี่ก็บ่ได้ว่าไผดอกข้อยเจ้าแม่นอีหลีเดะ
บัดนี้ บัดนี้กันเขาเลย ไปหาหมอ
จักเป็นจั่งใด
หมอก็เลยฉีดยาให้สองเข็มฉีดไปฉีดใส่
อ๋อ
ตีนก็เลยว่าห้าสอง้น่ะมันเป็นเลขล่าง
โอ ห้าสองน่ะ
อ๋อ
แม่น
ว่าหมายเลขห้าสองนี่มาแต่ไสนี่
ฝันเอานี่แหละฝันว่าเขาฉีดยาสองเข็ม
โอ
อืม
ว่าฉีดใส่เนี่ย
้ก็ก็ก็เลยตีเป็นห้าสอง
มันมันเออนิ้วตีนมันมีห้า
ก็เลยตีเป็นเลขห้าเลยว่าห้าสอง
อ๋อ
โอ้ครับครับครับ
สองกับสองอยู่แล้วนะสองเข็มน่ะ
อืมเออสองเข็ม
โอ้สองเข็ม
ตีนก็มีห้า
ห้าสอง
ตีนมีห้านิ้ว
เรียกบ่ทัน
เคยฝันคิวอยู่
อืม
อ๋อเราเคยฝันเกี่ยวครับ
ว่างหันเรียกบ่ทันออกเพิ่นนั่นนกตกฟอกลงมาเพิ่นเลยกำเอานกน้อยว่างั้น
งวดวังหนึ่งหันแม่นอีหลีเราเราเราแก้ความฝันอยู่
ถูกบ่ได้บ่บาดนี้งวดเบิ่งหนึ่งหั้นงวดเบิ่งหนึ่งถูก
ฮะ ก็บ่ได้ก็เนี่ยว่าปู่บอกแล้วก็สิไปตีเฮ็ดหยังสินะเนาะ
อืม
อืมครับ
อืม
มันคือสิได้น้อยแท้เพิ่นยังว่าอยู่
ครับ
ยามมื้อแลงมาก็เลยฝันได้เลขออกแล้ว ฝันว่าเขามาฉีดยาให้สองเข็มโอ้ห้าสองบ่เลขลางว่าซั่น
บ่เออ
อืม
อ้าว
ก็เลยอั่นว่าเพิ่นให้แล้วติเลขลางว่าซั่น
อืม จั่งใดก็ท่าปู่ปู่เพิ่นว่าสิปล่อยสามตัวอยู่มื้อนี้
มื้อนี้แม่น บัดยามมื้อแลงอั่นฝันว่าขี่รถเจ้าของลงพุ่นลงท่าสังลินกลับขึ้นมาคือเก่า
มื้อนี้ล่ะ
เอา บัดนี้รถรถทะเบียนเท่าไหร่
เลขรถก็ห้าหนึ่งเจ็ดเก้า
โอ้ห้าหนึ่งเจ็ดเก้าครับ
บ่
ทะเบียนรถ
มันออกแล้วนี่ซั่น
ออกแล้วก็อย่ายังว่าฝัน
อืม โอ้ขี่กลับ้มาขี่กลับมาคือเก่าติ
บ่โอ
ขี่กลับมาคือเก่า
โอ้ขี่กลับมาคือเก่าอ้าวบัดนี้เนาะ
แม่น ขี่ลงไปแล้วก็ขี่ขึ้นมาแม่นบ่
โอ้ได้แง่คิดอีกแล้วบัดนี้ได้แง่ได้แง่มา
อ๋อครับครับครับ
ไปอิหยังได้ก็เอานำพ่อเราหั้นล่ะ
วิเคราะห์อีกแล้ว ครับครับครับ
เราสิไปฝันเอาก็บ่ได้ดอกเราก็
โอ
แก้สู่กันฟังซื่อเนาะ
้
ครับอันนี้เราคุยกันเรื่องฝันนะครับ
บ่ล่ะลางเที่ยความฝันน่ะมันมันเป๊ะเดะเพิ่นได้ห้าล้านอยู่นี่ก็อิหยังซั้นนี่
นั่นล่ะ แต่ว่ามื้อวานเลาก็บอกว่าเลาสิให้สามตัวอยู่
ก็ฝันน่ะ
บางที่นิมิตฝันก็เป็นความจริงก็มีเนาะครับเนาะ
แต่แต่ว่าเพิ่นไปบอกจั่งซี้เนาะ
โอ้เขาเจ้ากำลังหลั่งไหลกันเข้ามาบัดนี้เนาะ
กำลังมาจักหน่อย
อืม
ครับ
ขึ้นบ้าน
เขาเจ้ามากราบไหว้
นี่แหละ
ปู่เก้าโมง
สักการะปู่เรา
ครับครับนี่แหละครับ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย
มาเพิ่นก็บ่เคยเห็นเพิ่นฝันเพิ่นเลยมา
เพิ่นมาทางใดพ่อ
บ่นทางในอุดรบ่หรือทางใด
บ่เอาบ้านเลขที่ผมก็ติดเมื่อเช้านี่ดูเขาเจ้าคือสิคือคือสิฝันอยู่
ครับ บัดนี้พ่อใหญ่นี่เลาก็บ่รู้จักว่า จักว่าบ้านเลขที่วัดอันบ้านเลขที่อันศาลาหลังใหม่เพิ่นตัวนี้เด้แม่นบ่ล่ะ
บ่โอ้
แต่ว่ามามันคือตรงกันเนาะว่าซั่นเลาว่า
เออ
ฝันว่าคันอยากได้ มาเบิ่งเอาบ้านเลขที่ติ
ครับ
เออเพิ่นว่าแล้วก็อยากอยากได้มาเบิ่ง
เพิ่นว่าคันอยากเห็นไปเบิ่งเอาอยู่ศาลาเด้อว่า
โอ้เลขเพิ่นว่าอยากเห็นเลขบ่
เออศาลาบ้านหลังใหม่นี่บ่ศาลาหลังใหม่นี่บ่
ครับบัดนี้แต่แต่พอแต่แต่พ่อใหญ่นี่เลาก็บ่เห็นเด้บ่เห็นว่าเลขศาลาหลังใดเด้
โอ
เลาบอกเลยว่าแปดห้าเด้อว่าซั่นไปเบิ่งอยู่ศาลามันก็มีแปดห้ามีเก้าสี่เอามันคือเข้ากันเลยว่ากันหัวอยู่นะ
้ โอ้
อืม
แต่ว่าเลขเก้าสี่นี่บ่มีบ่มีขายลอตเตอรี่อยู่นี่นอกจากหม้องอื่นเด้อบัดนี้
โอ้ บ่
เพิ่นตามไปบอกนี่
โอ
ค้รับเฮาฟังไว้เนาะนี่หาที่มัน
ครับ
เป็น
แม่นเนาะ
ครับครับ
ปาฏิหาริย์เป็นที่น่าอัศจรรย์เดะคันเนาะว่าแล้ว
อันนี้ อันนี้คือปาฏิหาริย์แน่ๆเลยนี่เนาะที่เป็นแบบ
ผมว่าผมว่าถ้าเป็นเพิ่นบ่ส่งนี่ฟังเพิ่นเว้านี่ฟังลักษณะพอจำเว้าจังได๋ก็แม่นเลขตัวนี้ล่ะงวดนี้
โอ
ครับ
้
ผมก็คิดคือกัน
คันเพิ่นบ่คันเพิ่นบ่ส่งอีกวันที่ยี่สิบเก้านี่เด้
แต่
ยี่สิบแปด
มันตรงกับวันหยังวันพุธนี่
ยี่สิบแปดวันพุธเพิ่นส่งอยู่พุ่นเพิ่นส่งเพิ่นสิส่งอยู่
ยี่สิบแปดวันพุธครับ หมายหมายถึงแม่ร่างทรงหรือทั้งพี่
หมายถึงว่าแม่หอมหวนนี่ล่ะ
โอ้แม่หอมหวนแม่หอมหวนเพิ่นบอกมาแล้วว่าเพิ่นสิส่งอยู่บ้านเพิ่นนี่
ครับ
อยู่หอประทับร่างเพิ่นนี่
เพิ่นก็ได้ยินว่าเพิ่น
วันที่ยี่สิบแปดว่าซั่นเดะเลาว่า
เพิ่นบ่กล้ามาเข้าอีกแล้วว่าซั่นได้ยินคนว่าแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดบ่ยี่สิบแปดนี่ถ้าเบิ่งคันมันตรงกับวันพุธเนาะ
โอ
คัน้เฮ็ดมันสิตรงกันบ่ผู้ใดมาผู้ใดมาพอจำอยู่นี่เพิ่นก็บอกผู้ลางคนก็ฝันเห็นพอจำบ่เคยเห็นก็ฝันเห็นฝันเห็นมาแล้วมาหาพอจำพอจำก็ว่าไปเบิ่งเอาเด้ออยู่ศาลาหลังใหม่
ครับครับ ครับ
ก็อันเดียวกันนี่ล่ะ
โอ
คนห้ลายเติบอยู่ได้มื้อนี้ขนาดเพิ่นบ่เฮ็ดหยัง
บ่
<laughs> โอ้ยแม่นแน่ใครเนาะเอา
เอ้า
ครับครับครับโอ
ขอบคุณหลายๆทุกคนคันมันแม่น้แน่ใคร
ครับ
ที่จริงแล้วน่ะเพิ่นบ่เฮ็ดหยังเพิ่นก็ขึ้นบ้านใหม่ก็ก็มีตัวเลขอยู่นั่นเด้ก็มีตัวเลขเรือนนั่นเด้แม่นบ่ซั้น
ครับแต่ว่าซุ่มบ่รู้คือเขาฝันถือแท้
อ๋อคือเข้าฝันถูกแท้ติ
คือถือกันแท้ผม้ว่านะ
โอ แม่นเดะล่ะเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ก็มาตามความฝันคือมาเข้ากันแท้เพิ่นเลยวาจั่งซี้ปัญหามันแม่นเนาะ
อืม ครับผม
ฝันอยู่บ้านมาพี่มาตรงกันเป๊ะนี่ติ
ครับ
ฮอดบ่เพิ่นบ่ฮู้ซ้ำติว่าบ้านเลขที่นี่
ครับบ่รู้แหล้วเรามาเราเว้าแต่เราบ่ทันได้เห็นศาลาพุ่นเนาะพอนี่เนาะ
อ๋อครับครับ
เราเมียแล้วล่ะมาผัวกับเมีย
อ๋อ โอ้กลับแล้วแม่นบ่เพิ่นเลากลับแล้วแม่นบ่
ครับเดี๋ยวนี้คนก็บางอยู่แหละแต่ว่ามื้อเช้าสิหลายแล้วที่มีฮอดดนตรีพุ่นล่ะวะ
โอ้ครับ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 
ผมก็มาบ่ทันคือกัน
ครับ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 ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ครับเอา
อ่าขอบคุณพี่พ่อหลายๆเนาะครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทั้ง
ครับขอบคุณครับ
ครับครับเดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิ่งทางในกันเป็นไดบุ
คนผู้ทายทำคือกันแหละ ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ
อยู่พ่อว่ามันอยู่แล้วบอกว่า
โอ้ครับจังได๋ก็เหยียบบ่ออกติ
ฟังฟังได้นี่แหละฟังตองมันมานี่
อืม
รถบ่พ้อน้ำ
อืม
บ่เจอน้ำ มีแต่ไป
มันก็เป็นทะเบียนเก้าสี่พอดี
อืมบัดนี้มันมานี่
บัดมา
ไปเที่ยว
มาเจอ
หาปู่พอดีบัด
เขากันพอดี
บ่ได้ฝันเกี่ยว
ทะเบียน
ครับ
กับปู่ตัว
รถกับ บ้านเลขที่ปู่ก็
บ่เลยบ่เคย
อืม
เข้ากัน
แต่ฝันว่าเหยียบจั่งใดก็บ่ออกติ ห่วย
เป็นเลขอีก
นึกว่านมนึกว่าเติมน้ำมัน
เป็นเลขอีกแล้ว
อืม
เติมน้ำมันผิดบ่เนาะ
โอ้ครับครับครับโอ้ขอบคุณหลายๆบ่เนี่ยเด้เนาะมันน่าสิอยู่นี่เด้รถคัน
ก็ซ้ำเหยียบไว้พู้นแหล้วเนาะ
ค่ะ คือมันเหยียบไปแล้วเดะ
ก็ซ้ำเหยียบไว้พู้นแหล้ว
ครับ นี่แหละครับ
เหยียบตั้งแต่มันเขาบอกอยากแล่นแหมมันเป็นได้แบบ
สี่แปดเก้าสี่ท่านผู้ชมครับบางที่ก็
ก็ซ้ำเหยียบไว้พู้นแหล้ว
อาจจะอยู่นี่ก็ได้ครับเพิ่นฝันฝัน
ฝันเกี่ยวมันอยู่เนาะ
อืม
ฝันตั้งแต่ต่องวดครับฝันว่า
ปกติฝันเกี่ยวรถนี่บ่แน่เดะ
รถคันนี้เหยียบจังไดก็บ่ออกว่า
เพิ่นว่าเพิ่นฝันได้ขี่เบิดคืนเพิ่นยังออกของเพิ่นเนาะ
อืม
แม่น
ขี่เบิดคืนยังออก
เอ้า พ่อใหญ่นั่นมา อั่นอิหยังอั่น
ครับอันนี้ก็พี่น้องก็เอาไว้ไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับบางที่อาจสิโชคดีครับ
เลาอั่นเขามา ขับรถมาชนเลา เลาก็ฟ้าวเมียไปซื้อเลขเลาว่า อั่น
เพิ่นได้เลขเด็ดเลขดังอยู่นี่แหละครับว่าอยู่ บ้านปู่ชีปะขาว อยู่ในวัดโพชุ่มวัดนาพังเฮานี่ครับท่านผู้ชมตามแอดมาครับ เดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นได้ตัวใด นี่แหละครับ หอประทับ ของปู่ชีปะขาวครับ โอ้นี่บ่ ครับนี่แหละครับเห็นแล้วครับเพิ่น เลขอยู่นี่เพิ่นว่าอยู่ที่หอเพิ่นนี่ อยู่เสาซ้ายมือนี่ นี่แหละครับท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ เจ็ดห้า เจ็ดห้าครับ เพิ่นว่าอยู่ทางนี้ก็มีเด้มื้อนั้น
นี่ครับท่านผู้ชมตัวชีปะขาวครับ
มีบ่ทางขวามือนี่
ผู้ปั้นก็เข้าใจเฮ็ดอยู่เนาะเว้าเพิ่นว่าเพิ่นปั้นดีเดะเนาะ
โอ้เพิ่นปั้นดีนี่ล่ะ จินตนาการ เพิ่นเฮ็ดรูปปูได้โอ้ได้ งาม มาเบิ่งเสาต้นนี้เห็นหยังบ่ท่านผู้ชมครับ
ไปทางกกขาม
นี่ครับท่านผู้ชมอยู่
นี่แหละครับ ทางด้านนี้พี่น้องเพิ่นว่าก็มีตัวเลขแต่ว่าแอดก็บ่เห็นหรอกครับเดี๋ยวสิ
เจ็ดห้าครับ
บักครั้งเอา
ปู่มหาธาตุติครับ
ออกแล้ว อืม อืม เป็นมหาธาตุ
อ๋อครับนี่แหละครับท่านผู้ชมปู่ เป็นเจดีย์ของปู่มหาธาตุครับ ปู่มหาธาตุซึ่งอยู่ในวัดโพชุ่ม บ้านนาพังครับ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขอยู่นี่เด้อล่ะอยู่หม้องไหนหึ
เอาอันรองเท้าถอดรองเท้า
โอ้ถอดรองเท้าก่อนโอ้ขอ
รองเท้า รองเท้าเพิ่นบ่ให้ใส่ขึ้นมา
อ๋อครับครับ
ดูต้นมะขามใหญ่ครับ ต้นมะขามใหญ่
ปู่เอ้ยลูกมาขอโชคขอลาภ ขออนุญาตบาดคำเด้อถ้าสิ่งใดลูกได้ล่วงเกินก็ได้ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ลูกแล้วก็ ขอจงอโหสิกรรมอโหสิกรรม ลูกมาถ่ายทำมาขอโชคขอลาภ
สถานที่แห่งนี้เป็นที่นับถือของไทบ้านนาพังนี่แล้วก็ไทบ้านละแวกเลาะข้างๆนี่นะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมเพิ่นว่า เลขมันอยู่นี่ว่าซั่นครับท่านผู้ชม
ละแวกแถวนี้นะครับ ซึ่ง ไทบ้านก็สิมักมาขอพรบารมีนะขอโชคขอชัย นะครับขอ หน้าที่การงานนะครับกับปู่มหาธาตุนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่แหละครับเพิ่นว่าเลข
วัดนี้เป็นหยัง
วัดนี้มันอยู่หม้องนี้ว่าซั่นครับท่านผู้ชมพี่น้องก็ลองเบิ่งดูครับมันเป็น
แอดไฟผ้ามานี่สำหรับมื้อนี้เป็นหยัง ซึ่งเมื่อสองสามมื้อที่แล้วนะครับ
เลขหยังแน่ครับ
ได้มี อ่าเพิ่นแห่ปู่ชีปะขาวเข้ามาในวัดนี้
นี่แหละครับท่านผู้ชม
นะครับซึ่ง อ่า
ที่แน่ๆในแอดก็เห็นเลขสิบสี่แหละครับเพิ่นเขียนไว้นี่จักแม่น
เพิ่นก็มาให้โชคให้ลาภทั้ง ทั้ง
จังไหนพี่น้องก็เบิ่งเอาครับ
บ้านนี้นะครับทั้งศรัทธาบ้านนี้ นะครับซึ่งเลขก็ได้แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวจังใดก็เดี๋ยวผมสิลงไว้ในคลิป
ห้าเจ็ด
โอ้เจ็ดห้าห้าเจ็ด
โอ้เจ็ดห้าห้าเจ็ดเป็นเลขตัวเดียวครับพ่อเรียบเนาะพอเนาะ
เออ
โอ้ครับผมครับครับ
เจ็ดห้าเจ็ดเพิ่นบวงสรวงอยู่คอนเลียบพุ่นติ
เออ ไปพุ่นไปฟ้อนอยู่พุ่นพากันฟ้อนอยู่พุ่นแต่ว่า
ฟ้อนฮึบๆอยู่พุ่นล่ะติ
เลขมันสิออกที่นี้
โอ้ฟ้อนอยู่พุ่นแต่เลขมันออกอยู่พี่
อืมเลขออกอยู่พี่
อ๋อครับครับ
ฟ้อนน่ะฟ้อนอยู่พุ่นแต่ว่าเลขเลขออกอยู่นี่นะพอเนาะ
เออ
เลขมันมาออกอยู่ต้นมะขามใหญ่นี่ครับ
เอา เอาไปวิเคราะห์กันเบิ่งนะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมบริเวณวัดโพชมบ้านนาพัง ก็มีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์หรือน่ากราบสักการะอยู่หลายที่ครับเป็นวัดที่เก่าแก่พอสมควรครับท่านผู้ชมวัด โพชุมก็ได้ เป็นวัดในตำนานครับ
วัดแต่สมัยใดเท่าใดที่วัดโพธิ์ชุ่ม ผม
นี่แหละครับเป็นวัดที่อยู่ในตำนานคือมี
แต่ปู่จะยา
พระธาตุเป็นหินศิลาแลงนี่ครับ นี่ครับ เป็นพระธาตุที่เก่าแก่ครับ เป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์คือสร้างสมัยขอมครับ พระธาตุนี่สมัยยุคสมัย
สร้างแต่สมัยขอมแม่นบ่นี่
สมัยขอมครับ
โอ้ย
นี่ครับเป็นวัดที่เก่าแก่พอสมควรครับ
ถ้าสิแม่นสร้างสมัยขอมแล้วกันเป็นศิลาแลงสลักเนาะ
ครับ ครับเป็นศิลาแลงครับ
ศิลาแลงแกะสลัก
สมัยนี้ บ่น่าจะเห็นล่ะครับ
สมัยอยุธยานะครับ
ก็ก็ครับก็บางที่อาจสิก่อนอยุธยาก็ได้พอขอมมา
ครับ
ในเขตนี้ครับคือเป็นวัดที่ เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้องใน ละแวกนี้เพิ่นก็ มากราบไหว้สักการะอยู่ตลอด นี่แหละครับท่านผู้ชมเบิ่งอีกเทื่อนึงครับว่ามันเป็นเลขหยังกันแน่แอดสิพาไปเบิ่งอีกครับ เบิ่งให้ชัดๆเลยครับท่านผู้ชม อืม ถ้าเบิ่งอีกอย่างหนึ่งมันก็สิเป็นหนึ่งสี่หก ทั้งล่างนี่ มันสิเป็นเลขหยังน้อแต่ว่าก็ คือ เจ็ดห้าบ่หรือแปดห้า น่าสิเป็นแปดห้ามากกว่าเนาะครับท่านผู้ชมครับก็ พี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับว่ามันสิเป็นเลขหยังครับท่านผู้ชมก็ลอง ไปวิเคราะห์เอาเองครับ